สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูขนมไทยค่ะ ก็คือครองแครงกะทิสดนั่นเองค่ะ วันนี้จะใช้เป็นรสของใบเตยค่ะ แล้วก็จะมี2สีก็คือสีขาวแล้วก็สีเขียวของใบเตย มีมะพร้าวอ่อนด้วยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องใส่เป็นงาขาวด้วย งาขาวก็จะต้องคั่วใหม่ๆเพื่อความสดใหม่ค่ะ ถ้างาขาวคั่วทิ้งไว้นะคะ ก็จะมีกลิ่นที่หืนๆค่ะ เพราะฉะนั้นในการจะทำอะไรนะคะ แนะนำให้คั่วแล้วก็ทำเลยค่ะ ก็จะได้งาที่มีกลิ่นหอมๆแบบสดๆใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบต่อไปกันค่ะ วัตถุดิบต่อไปวันนี้เราจะใช้เป็นแป้งมันค่ะ แป้งมันที่เราใช้ในวันนี้ก็คือแป้งมันสำปะหลังค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแยกแป้งมัน2ถ้วยค่ะ ถ้วยละ150กรัมค่ะ ก็คือจะมีสีขาวแล้วก็จะมีสีเขียวค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือเนื้อมะพร้าวอ่อนแล้วก็น้ำมะพร้าวอ่อน วันนี้เราใช้อยู่ที่1ลูกค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะนำน้ำเปล่ามาต้มให้เดือดค่ะ ต้มให้เดือด จากนั้นพอเดือดแล้วเราก็จะนำไปเทใส่ลงในแป้งมันค่ะ ก็ค่อยๆเทใส่ค่ะ จากนั้นก็ใช้เป็นช้อนตะล่อมเอาค่ะ ก็ค่อยๆเทน้ำร้อนจัดๆนะคะ ใส่ลงไป ก็คือเวลาเราใส่ลงไปเนี่ย แป้งเขาก็จะเริ่มเป็นสุกๆนะคะ แล้วก็ผสมกับแป้งที่เป็นแป้งผงๆนะคะ ก็ใช้มืออีกค่ะ ก็ค่อยๆรวมๆรวบๆเอาค่ะ ให้เขาเป็นก้อนค่ะ จากนั้นเราก็จะมานวด เราก็จะนวดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งจับเป็นก้อนขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะนวดเป็นแบบนี้เลย แป้งเขาก็จะสามารถที่จะปั้นขึ้นรูปได้ค่ะ เมื่อแป้งได้เรียบร้อย เราก็จะนำแป้งใส่เก็บไว้ในถุงพลาสติกนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขามีความแข็งขึ้นค่ะ ป้องกันลม จากนั้นค่ะ เราก็มาเริ่มทำในส่วนของสีเขียว สีเขียวก็ได้จากน้ำใบเตยค่ะ น้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ เราก็จะใช้เป็นใบของน้ำใบเตยนะคะ ใช้อยู่ที่ 5-6 ใบค่ะ แล้วก็ปั่น ปั่นจากนั้นค่ะ เราก็นำมาผสมกับน้ำ แล้วก็มาต้มให้เดือดค่ะ น้ำใบเตยเดือดจัดๆแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เทลงไปในแป้งค่ะ จากนั้นก็ใช้ช้อนตะล่อมแล้วก็ใช้มือนะคะ ค่อยๆทำเป็นก้อนๆค่ะ แล้วก็นวดเหมือนเดิมค่ะ พอได้แล้วนวดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปใส่ในถุงพลาสติกเหมือนเดิม เพื่อที่จะป้องกันลมนะคะ ไม่ให้แป้งแข็งค่ะ เราก็จะนวดอยู่สักพักเลยนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมๆของใบเตยคั้นสดนะคะ และเมื่อได้แล้วเราก็เอามาใส่ในถุงป้องกันลมไว้เหมือนกับสีขาวเลยค่ะ ได้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือแป้งสีขาวแล้วก็แป้งสีเขียวของใบเตยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะปั้นเป็นในส่วนของครองแครงได้ยังไง วันนี้ไม่มีแม่พิมพ์นะคะ เราก็จะใช้เป็นช้อนส้อม อีกอันนึงก็ประดิษฐ์ประยุกต์เอาค่ะ ก็คือจะใช้เป็นไม้แหลม ไม้แหลมก็คือไม้แหลมที่เสียบลูกชิ้นนี่แหละค่ะ ก็นำมาเรียงๆกันนะคะ ใส่ในแม่แบบอีกอันนึงที่เป็นวงกลมแล้วก็มาเรียงกันค่ะ จากนั้นก็จะได้ในส่วนของแม่พิมพ์ครองแครงแบบประยุกต์ค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีนะคะ ให้ทำแบบนี้เลย เพราะว่าง่ายมากๆ บางคนนะคะ หาซื้อไม่ได้ค่ะ ก็เลยทำแบบนี้มาฝากกันนะคะ ว่ามาลองทำดูแต่จริงๆแล้วมันทำได้จริงๆค่ะ ส้อมก็ทำออกมาสวย เดี๋ยววันนี้เราจะทำให้ดูทั้งส้อมแล้วก็ทั้งแม่พิมพ์ประยุกต์ของเราเลยค่ะ ก็ใส่เป็นแป้งนวลลงไป เพื่อที่จะไม่ให้ติดนะคะ จากนั้นก็นำแป้งมาแล้วก็ปั้นเป็น วงกลมค่ะ เป็นลูกกลมๆ จากนั้นก็วางลงไปแล้วก็กดค่ะ ช่วงแรกนะคะ จะไม่ชำนาญมือก็จะทำออกมาเป็นแบบนี้ เป็นทุกคนนะคะ เพราะว่าในการทำครองแครงเนี่ยจะทำไม่ค่อยได้ เพราะเกิดว่าทำครั้งแรกก็จะไม่ค่อยชำนาญมือค่ะ ครองแครงที่ได้ออกมาก็สวยนะคะ ถือว่าใช้ได้เลย นะคะ เห็นไหมเราก็ม้วน ตรงนี้จะทำให้ดูเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะทำยากนิดนึง สลับกันไปค่ะ เราก็ทาแป้งนวลลงไป ขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำสีขาว แล้วก็จะลองทำเป็นช้อนส้อมค่ะ ดูซิว่าจะได้ครองแครงมาสวยหรือเปล่าเป็นแบบไหน ลายชัดไหม นี่ค่ะ ออกมาก็ถือได้ว่าสวยเลยค่ะ จริงๆแล้วถ้าใครไม่มีนะคะ และชอบกินครองแครงให้ใช้เป็นส้อมก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นแม่พิมพ์แบบประยุกต์ ใช้ไม้แหลมแบบแอดมินก็ได้ค่ะ บางคนก็ใช้หวีนะคะ แต่แนะนำว่าต้องเป็นหวีที่ซื้อมาใหม่ๆนะคะ นี่ค่ะ พอเริ่มชำนาญแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย วางแป้งลงไปแล้วก็บิดปาดลงมานิดนึง ทีนี้ก็จะเริ่มคล่องมือแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ดูวิธีการทำแป้งครองแครงกันไปก่อนค่ะ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเวลาเราทำไปนานๆแล้วเราชำนาญมือนะคะ ก็จะทำครองแครงได้เร็วยิ่งขึ้นเลยค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของสีเขียวใบเตยที่เราใช้ในส่วนของส้อมค่ะ เห็นไหมคะ แบบส้อมก็เริ่มชำนาญแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ลายของส้อมนะคะจะลึกแล้วก็ชัดสวยค่ะ และครองแครงทั้งหมดที่เราทำมาก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาต้มครองแครงให้สุกกันค่ะ เริ่มจากการตั้งหม้อใส่น้ำลงไปค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วใส่ครองแครงลงไปต้มให้สุกค่ะ เดี๋ยวพอครองแครงสุกแล้วเราจะต้องเตรียมน้ำเย็นจัดไว้ด้วยนะคะ หรือว่าน้ำเย็นที่ใส่น้ำแข็งก็ได้ หรือว่าน้ำจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็ใส่ในขวดเย็นจัดๆเลยค่ะ เตรียมรอไว้เลย ก็ต้มครองแครงไปประมาณ4นะคะ 4 นาที 4 นาทีครองแครงก็เริ่มที่จะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใช้กระชอนตักขึ้นมาแล้วก็นำไปน็อกในน้ำเย็นค่ะ ขั้นตอนในการน็อกในน้ำเย็นนะคะ จะทำให้ครองแครงเนี่ยมีความใสของแป้งค่ะ แล้วก็จะมีความน่ารับประทานมากๆ แล้วก็จะมีความหนืดๆเด้งๆค่ะ ค่ะ เราก็นำมาน็อกในน้ำเย็นสักพักหนึ่งค่ะ ประมาณ 3 นาที เสร็จแล้วมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราตั้งหม้อค่ะ ใส่มะพร้าวแล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป วันนี้ใช้อยู่ที่1ลูก จากนั้นใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ น้ำกะทิก็ใส่อยู่ที่1ขวดใหญ่ๆก็ประมาณ 500 มิลลิลิตรค่ะ ต่อไปเราก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายขาวลงไปอยู่ที่ 150 กรัม แล้วก็ตามด้วยเกลืออีก1ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ติดไฟติดแก๊สเลยค่ะ ใช้เป็นไฟกลางค่ะ ใส่ใบเตยลงไปอยู่ที่1มัดค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะต้มไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เป็นไฟกลางค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ครองแครงลงไปค่ะ ตรงนี้เราจะไม่ทิ้งไว้นานนะคะ เพราะว่าขนมเนี่ยจะต้องไม่แตกมันค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ต้มไปค่ะ ต้มไปเรื่อยๆสักแป๊บหนึ่ง คือไม่ต้องพอเดือดพล่านนะคะ พอแค่ร้อนๆ จากนั้นก็เดี๋ยวปิดแก๊ส ในส่วนของงาขาวเราก็จะไปโรยในตอนจัดเสิร์ฟค่ะ ตอนนี้ปิดแก๊สแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำขนมครองแครงกะทิสดค่ะ ต่อไปก็โรยด้วยงาขาวคั่วค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำขนมครองแครงกะทิสดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ